หมอปันครับ
คะ
เรื่องจดหมายถอดถอดของคุณนะครับ คือผมจะบอกว่า ผมกำลังดูให้อยู่นะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้ามีอะไรที่หนูทำได้บอกได้เลยนะคะ
ผมว่านะคุณทำดีอยู่แล้วล่ะ ก็แค่ทำต่อไปครับ เอาเป็นว่า ถ้าทุกอย่างมันเรียบร้อย คุณพาผมไปเลี้ยงข้าวบ้าง
ได้เลยค่ะ เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวปันพาไปร้านประจำของปันบ้าง
ร้านที่คุณไปเมาแล้วมาที่โรงพยาบาลเหรอครับ ล้อเล่นครับ
ร้านนั้นแหละค่ะ